เราเคยคิดว่าถ้ามีเงินมากกว่านี้ ชีวิตคงสบายขึ้น แต่พอมีมากขึ้นจริงๆ ก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิม เพราะความเหนื่อยจากการหาเงิน มันไม่ได้มาจากจำนวนในบัญชี แต่มาจากความรู้สึกว่าเรายังไม่พอ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังต้องดิ้นรน หรือคนที่มีพอแล้ว แต่ยังกลัวจะขาด เราทุกคนต่างพยายามอยู่กับสิ่งเดียวกัน ความไม่มั่นคง ที่ไม่มีใครบอกได้ว่าจะหายไปเมื่อไหร่ ยินดีต้อนรับสู่ Jollyconomy เรื่องเงินที่ไม่ต้องมีมากก็เข้าใจได้ค่ะ ชีวิตทุกวันนี้เต็มไปด้วยการคำนวณเล็กๆน้อยๆ ก่อนจะซื้อ ก่อนจะจ่าย ก่อนจะฝัน ต้องคิดให้รอบคอบค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยจากการทำงาน แต่มันคือความคิดที่ไม่เคยได้พัก เงินเข้าเท่าเดิม แต่ราคาของทุกอย่างขึ้นไม่หยุด เลยเหมือนต้องวิ่งบนลู่วิ่งที่เร็วขึ้นทุกวัน พอไม่มีโอกาสพัก ความเหนื่อยก็เลยกลายเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราตลอดเดือน เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง งานที่ทำอยู่จะมั่นคงไหม หรือพรุ่งนี้จะมีค่าใช้จ่ายใหม่อะไรอีก มันไม่ใช่แค่ความกลัวเรื่องเงิน แต่มันคือความเหนื่อยจากการต้องพร้อมตลอดเวลา บางคนบอกว่า วางแผนสิ แต่จะวางแผนยังไงล่ะ ในเมื่อทุกอย่างเปลี่ยนตลอด วันนี้ยังไม่เหมือนเมื่อวาน และพรุ่งนี้จะไว้ใจได้แค่ไหน ชีวิตเลยเต็มไปด้วย ถ้า กับ เผื่อไว้ก่อน จนบางครั้งไม่มีที่ว่างให้ได้หายใจเลย เราเคยคิดว่าถ้ามีมากกว่านี้ชีวิตคงง่ายขึ้น แต่พอถึงวันที่มีมากกว่าเดิม เราก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม ยังไม่พอ เพราะเรายังมองความพอจากมุมของคนที่กลัวจะไม่มี เหมือนคนที่เคยหนาวจัด พอมีเสื้อกันหนาว ก็ยังกลัวว่าจะหนาวอีก ทั้งที่อากาศไม่ได้หนาวเท่าเดิมแล้ว บางทีความจนไม่ได้อยู่ในกระเป๋าค่ะ แต่มันอยู่ในใจที่ยังมองชีวิตจากมุมของความขาด ตอนเรียนเรื่องการวางแผนการเงิน เขาบอกว่า คนเราจะอายุยืนขึ้น ฟังดูดีใช่ไหมคะ แต่พอคิดดีๆ มันน่ากลัวมากกว่าเดิม เพราะยิ่งอยู่นาน ยิ่งต้องใช้เงินมากขึ้น ถ้าวันหนึ่งไม่มีรายได้ แต่รายจ่ายยังอยู่ครบ ชีวิตที่ยาวขึ้น ก็อาจกลายเป็นเหมือนคำสาปเงียบๆ ที่ไม่มีใครพูดถึง เราเลยไม่ได้กลัวการแก่ แต่กลัววันที่ยังอยู่ โดยไม่มีแรงจะรับผิดชอบชีวิตตัวเองอีกต่อไป ในยุคที่อะไรๆก็เปลี่ยนทุกวัน แผน สามถึงห้า ปี ฟังดูเหมือนนิทานมากกว่าแผนจริง เพราะแค่ราคาของทุกอย่างในเดือนหน้า เรายังทายไม่ถูก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอีกห้าปีจะต้องใช้เท่าไหร่ มันเลยไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อยากมีเป้าหมาย แต่บางทีการอยู่รอดในวันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ใหญ่พอแล้ว ในโลกที่อะไรๆไม่แน่นอน สิ่งเดียวที่ยังอยู่ในมือเราอาจไม่ใช่เงินค่ะ แต่คือใจในตอนนี้ อาจจะเป็นการพัก การวางแผนเล็กๆที่ทำได้จริง หรือแค่ไม่โทษตัวเองในวันที่หมดแรง เราไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมถึงจะรู้สึกมั่นคง เพราะบางครั้งความมั่นคงเกิดจากการยอมรับว่าเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลวเลย ความเหนื่อยจากการหาเงินไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือหลักฐานว่าเรายังพยายามอยู่ เพราะสุดท้ายความพออาจไม่ใช่ปลายทางที่ต้องไปถึง แต่มันคือวิธีที่เราเดินในแต่ละวัน อาจจะยังไม่พอในวันนี้ แต่ถ้าใจยังไม่หมดแรงจะพยายาม นั่นก็คือกำไรที่มีค่าที่สุดแล้วค่ะ และนี่คือ Jollyconomy เรื่องเงินที่ไม่ต้องมีมากก็เข้าใจได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย